สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ ส่งรถในโชว์รูมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายๆเดือนถึงได้ออกต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดปทุมนะครับ อ่านี่เราเตรียมดอกมงดอกไม้ ช่อตรงนี้ไว้รอส่งมอบเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเราเป็นตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับ อันนี้เป็นตัว หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ ตรงนี้ เราตกแต่งอะไรเพิ่มเติม เหมือนเช่นเคยครับ กระจังหน้า เราเอากระจังเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระจังของ หน้าแรปเตอร์นะครับ ตรงนี้ นี่ครับทำเป็นสีดำด้าน แล้วก็อะคริลิกนะครับ ตรงนี้ เป็นแบบเกรดพรีเมียม เป็นดำตัดขอบโครเมียมนะครับ ชุดครอบไฟดำด้านนะครับ ตรงนี้ กันชนด้านล่างไม่ได้ทำสีนะครับ ตรงนี้เป็นสีเดิมๆจากตรงโรงงาน เราก็ใส่คิ้วล้อสามนิ้วเป็นแบบดำด้าน ชุดครอบรวมปิดโครเมียมทั้งหมดเป็นสีดำด้านนะครับ คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มเซรามิก คันนี้ตกแต่งไม่เยอะ แต่ก็ลงรายละเอียดอยู่เหมือนกันครับ เสาฉลาม ครอบไฟท้ายคาดหลัง ตัดด้วยโครเมียม นี่ครับ ลูกค้ามาจากลพบุรีนะครับคันนี้ นี่ครับ Ford Everest Titanium Plus วันนี้มาส่งมอบที่โชว์รูมนะครับ ลองดูมุมกว้างๆกัน ชุดแต่งทั้งหมดเราแถมให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวลองดูภายในหน่อยเราตัดพรมสีอะไร อันนี้เป็นพรมดำด้ายแดง อ่าโอเค นี่ครับดำด้ายแดง อ่า นี่ครับ ของเดิม กระจังเดิมผ้าคลุมรถพรมเดิมนี่ครับ อันนี้ Ford Everest Titanium Sport เอ้ยไม่ใช่ Sport พูดผิดโทษที Titanium Plus ครับ กันรอย นี่ครับ กันรอยจับฝาท้าย ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ เรามีบริการ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ มีบริการ ส่งรถถึงบ้านลูกค้าเลย ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่า ช่วงนี้เป็น คือลูกค้าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นช่วงวิกฤตนิดนึง แต่ไม่มีปัญหาครับ เรื่องการขายรถอะไรก็ยัง ราบรื่นปกติดีอยู่ครับ เรายังพอมีเรายังมีรถส่งมอบทันให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็น Everest ผมสู้ทุกเคสนะครับ ลองคุยกันดูครับ ว่ายังไงบ้าง ก็ลองดูครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องออปชันฟังก์ชันทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ใน Google ก็สามารถดูข้อมูลได้ ของผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับว่าชุดแต่งเราแถมให้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมมีคลิปเด็ดๆ คลิปไหน เดี๋ยวจะมาลงรีวิวให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ลูกค้านัดไว้สิบโมง เดี๋ยวผมต้องไปทำเอกสารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่จะมาลงให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ